สวัสดีครับผมพบกับรายการสยามฟรีสไตล์นะครับผม
สวัสดีค่ะ รายการนี้มีดีกว่าพาเที่ยวค่ะ
เช่นเคยพบกับผมพี่นนท์ครับ
ค่ะ แล้วก็น้องนอนิวนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ นิวกับพี่นนท์เนี่ยพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดสระแก้วค่ะ ซึ่งจังหวัดสระแก้วนะคะ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับผมซึ่งข้างหลังเรานี่นะครับผมจะเป็นปราสาทสะดกก๊อกธมนะครับผมสู่ที่อำเภอโคกสูงนั่นเองนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ ก็สวยงามมากเลยนะคะ คุณผู้ชมอยากให้ผู้ชมมาท่องเที่ยวมากเลยค่ะวันนี้นะคะ
ใช่ดูยิ่งใหญ่
เราสองคนเนี่ยจะไม่ได้เป็นผู้ที่พาคุณผู้ชมไปเที่ยวค่ะ วันนี้เรามี
ใช่
มัคคุเทศก์นะคะ ที่ถือว่าเป็นมัคคุเทศก์ที่เป็นคนพื้นบ้านพื้นถิ่นที่สามารถที่จะให้ข้อมูลเราอย่างถูกต้องได้นะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ย
ใช่ครับผม
เราไปหามัคคุเทศก์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมพบกับรายการสยามฟรีสไตล์นะครับผม
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่ปรีชานุชละไม้นะคะ ซึ่งเป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่นค่ะ แต่งตั้งโดยกรมศิลปากรค่ะ วันนี้ค่ะพี่ปรีชาจะพาเราเนี่ยไปเที่ยวที่ปราสาทสะดกก๊อกธมค่ะ
ครับผมพี่ปรีชาครับก่อนอื่นสอบถามพี่ปรีชาครับว่าประวัติของปราสาทสะดกก๊อกธมเนี่ยครับเป็นมายังไงครับผม
คราวนี้จะให้ความเป็นมาของปราสาทสะเดาก๊อกธมนะฮะที่ว่าเราสะเดาก๊อกธมเนี่ย เราพบก่อนปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่นะฮะเพราะเมื่อก่อนเนี้ยปราสาทหลังเนี้ยมันอยู่ในกลางป่านะฮะชาวบ้านเขายังไม่รู้เลยว่ามีปราสาทอยู่ในนี้นะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ ปราสาทหลังนี้ กรมศิลปากรได้สอบถามชาวบ้านนะฮะว่า ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อายุ เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยเขาเล่าว่าได้มีคนในอดีตเนี่ยเล่าว่าได้มีคนเนี่ยเดินพลัดหลงเข้ามาในป่านี้ฮะเขาบอกเข้ามาเหมือนเมืองลับแล
ค่ะ
นะฮะ
อืม
อืม
คราวนี้เขามองเห็นต้นมะพร้าวเนี่ยขึ้นเป็นดงหมดนะฮะพอมาดูไม่มีต้นมะพร้าวสักต้นเลยนะครับอันนี้เขาออกไปได้เขาเรียกชื่อปราสาทนี้ว่าปราสาทเมืองพร้าวครับ
อืมอ๋อที่ว่าเป็นปราสาทเมืองพร้าวเพราะว่าเป็นต้นมะพร้าวที่เขาได้บอกที่เขาว่าเจอไว้ใช่ไหมคะอืมค่ะ
ครับครับที่เขาเห็นนะฮะ
อืมค่ะ
แต่เวลาเขาเขาเห็นแล้วทีนี้เขามาดูไม่มีต้นมะพร้าวสักต้นเลยเนี่ยแสดงเหมือนว่าเขาเห็นเป็นภาพลวงตาไงฮะเหมือนว่าเข้ามาในเมืองลับแลไงฮะ
อืม อื ม ค่ะ
นะฮะเขาก็เลยชื่อว่าปราสาทเมืองพร้าวนะครับ
อืมค่ะ
ที่มาเรียกชื่อสะด็อกก๊อกธมเนี่ยมันมีชาวฝรั่งเนี่ยได้เข้ามาจะมาหลักศิลาจารึกหลักที่สองของเราไงฮะขนย้ายออกไปเขาใช้ควนขุดใช้ช้างลากแต่เข้าไปไม่ได้นี้ชาวฝรั่งเนี่ยก็ให้ชาวพื้นเมืองเรียกนะฮะปราสาทหลังนี้นะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
นี้ชาวพื้นเมืองก็เรียกว่าสะด็อกเกาะ นะฮะ
อืม
ถ้าแปลเป็นไทยสะด็อกก็แปลว่ารกคือรกรุงรังนะฮะนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก๊อกก็คือต้นกกที่เรามาทอเสื่อนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ทมแปลว่าใหญ่นะฮะพอรวมแล้วว่ารกยุ่งเหยิงด้วยป่ากกใหญ่นะครับอันนี้สถาปัตยกรรมขอมเนี่ยจะหันหน้าทางทิศตะวันออกนะฮะนี่ด้านหน้าทิศตะวันออกเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าสระน้ำนะฮะหรือเรียกว่าบารายฮะอันนี้บารายเนี่ยมันเป็นแหล่งน้ำที่ต้นกกเนี่ยขึ้นรกรุงรังไปหมดไงฮะมันเป็นป่ากกนะฮะเขาก็เรียกชื่อสะด็อกก๊อกธมนะฮะ
อ๋อ ค่ะ อืม เป็นที่มาของชื่อปราสาทแห่งนี้นะคะอืม
ครับ ครับ
ยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือจริง
ครับครับ
ใช่ค่ะ ค่ะพี่ปีชาคะคืออยากทราบว่าตอนแรกเนี่ยที่มาพบปราสาทเนี่ยมันเป็นในสภาพนี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
อ่าตอนแรกนะว่าอ่าปราสาทหลังนี้ที่เราพบร้อยกว่าปีนะฮะคือคงจะสมบูรณ์นะฮะ
ค่ะ อืม
คงจะสมบูรณ์แต่คราวนี้อ่าที่ว่าในปัจจุบันเนี่ยที่มันโค่นพังทลายมาเนี่ยมันเกิดอ่าพ่อค้าหัวใส
อืม
จ้างชาวบ้านเนี่ยให้หาสมบัติ
อ๋อ
นะฮะให้หาสมบัติอันนี้อ่าชาวบ้านเนี่ยสถาปัตยกรรมขอมเนี่ยเขาจะใช้น้ำหนักของหินเนี่ยกดกันเองพอเขาดันมามันก็หลุดแล้วฮะ
อ๋อค่ะ
ก็เราจะเห็นว่าอย่างพวกภาพเล่าเรื่องมหากาพย์เขาพวกนี้ จะได้หายไปไงฮะนะฮะก็เนี่ยคือปราสาทของเราก็ได้พังมา
ค่ะ อืม อืม
นี้กรมศิลปากรเนี่ยได้เข้ามาบูรณะ
ค่ะ
นะฮะเข้ามาบูรณะนี้ที่ว่าเข้ามาบูรณะเนี่ยกรมศิลปากรเนี่ยเขาก็จะมาบูรณะคือตอนปีสามแปดเนี่ย
ค่ะ
สามแปดเนี่ยจะได้มาลงถากถางป่านะฮะถากถางป่า
อืม
ของในตัวองค์รอบของปราสาทเนี่ยนะฮะเข้ามาถากถางป่าอันนี้ปีสามเก้าปีสามเก้าเนี่ย
ค่ะ
อ่า ที่ว่ากรมศิลป์เนี่ยมาทำความสะอาดหินที่ร่วงหล่นนะฮะทำความสะอาดแล้วก็จะใช้สีน้ำมันสีขาวเนี่ยมาเขียนรหัสไปในก้อนหินนะฮะแล้วลงไปในดออิ่งนะฮะก็คือแผนผังหินหล่นนะฮะแล้วก็จะจับย้ายหินพวกนี้ออกไปตั้งไว้จัดเป็นหมวดหมู่ไว้ข้างนอกก่อนนะฮะพอเก็บหินหมดเรียบร้อยแล้วเขาก็ทำการขุดแต่งดินให้ถึงชั้นดินเดิมเขานะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
นั่นคือทางการบูรณะนะฮะ
ค่ะพี่ปรีชาคะแล้วถ้าเกิดว่ามีนักท่องเที่ยวเขาสนใจที่จะมาเที่ยวเนี่ยจุดเด่นของปราสาทสะดกก๊อกธมเนี่ยที่ว่ามาแล้วเนี่ยต้องมาดูให้ได้เนี่ยมีอะไรบ้างอะคะ
อ๋อถ้าอยากจะเชิญนักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสกับ
ค่ะ อืม
โบราณสถานนะฮะคือสะเดาะก๊อกธมเนี่ยนะครับว่าเป็นปราสาทที่เก่าคราวนี้ที่
ค่ะ
ปราสาทของเราเนี่ยอยากจะให้เชิญชมนะเชิญนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนี่ยฮะก็คือ เขาจะได้สัมผัสนะฮะกับ
ค่ะ
ครับผม
ตัวโบราณสถานนะฮะที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาอยู่ในป่านะฮะคราวนี้อยากจะให้เขามาชมนะฮะ
อืม
ค่ะ
ให้มาชมว่าปราสาทหลังนี้จะเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเรานะฮะ
โอ
โอ้
้
น่า
ครับผม
เพราะที่บอกว่าเก่าแก่ในประเทศไทยเราเนี่ยก็คือเขาจะเป็นปราสาทของทรงข้าวบินนะฮะทรงข้าวบินก็คือจะเป็นทรงพุ่มนะฮะ
สนใจ ค่ะ
พุ่งเข้าบิน
อืม
พุ่มข้าวบินนะฮะจะมีที่ พิมายกับที่นี่
ค่ะ
อืมครับผม
นะฮะ นี่ฮะจะเป็นเก่าแก่ที่สุด
ครับผมอืมเอาพี่พิชาครับปราสาทหลังนี้นะครับเก่าแก่เนี่ยมีอายุประมาณกี่ปีครับผม
นะฮะ อายุได้เขาก็พันสี่สิบกว่าปีนะครับ
โอ้โหเก่าแก่มาก
ฮะ
นานมาก
เลยทีเดียวนะครับ
ฮะ
เลย
ผมสำหรับหากว่าท่านผู้ชมต้องการที่จะเดินทางมาเที่ยวที่นี่แหละครับผมไม่ทราบการเดินทางเดินทางมายังไงครับ
อ๋อถ้ามาจากกรุงเทพนะฮะก็จะมาผ่านจังหวัดสระแก้วนะฮะจะผ่านจังหวัดสระแก้วถ้านักท่องเที่ยวจะไป จับจ่ายใช้สอย ที่โรงเกลือก่อนนะฮะแล้วก็จะเข้ามาอำเภอโคกสูงนะฮะอำเภอโคกสูงก็จะเข้ามาในปราสาทสะเดาะก๊อกธมนะฮะ
อืม
ครับ
ก็จะเข้าได้สองทางนะฮะสองทางก็คือทางวัฒนาหรือจะไปเที่ยวละลุก่อน
อืม
นะฮะแล้วก็ออกทาง โคคานนะฮะโคคานก็จะมาเข้าบ้านทับเสียมนะฮะ
ค่ะ ก็คือก็มาถึงตัวปราสาทเลยนะคะ
ใช่ฮะครับ
ครับผม
โอ้คุณผู้ชมคะเป็นยังไงคะคุณผู้ชมคะขนาดสถานที่ท่องเที่ยวที่แรกนะคะยังน่าสนใจขนาดนี้ที่สองเนี่ยยิ่งน่าสนใจมากกว่านี้อีกยังไงเดี๋ยวติดตามชมได้ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับและนี่นะครับผมก็ถึงสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งต่อไปแล้วน้องนิวไม่ทราบว่ารู้หรือเปล่าที่ที่ไหน
ใช่ค่ะ ที่นี่ก็คือระลุค่ะ แล้วตอนนี้ที่เรายืนอยู่ก็คือเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนที่จะมีการพาไปชมสถานที่จริงๆนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้อยู่กันแค่สองคนอีกแล้ว
ใช่
ก็มีมัคคุเทศก์ท้องถิ่น เดี๋ยวจะเป็นใครเดี๋ยวติดตามอยู่กับพี่นนท์ไปเลยค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี
สวัสดีครับสวัส่ดีครับ
ผม
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่อาคมพันรักษาค่ะ พี่อาคมเนี่ยคือเป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่นที่จะพาพวกเราไปเที่ยวในวันนี้ค่ะพี่อาคมคะคืออยากจะสอบถามก่อนค่ะว่าละลุเนี่ยมันเป็นภาษาอะไรแล้วมันหมายความว่ายังไงคะพี่
ครับ ครับละลุ
ค่ะ
ภาษาบ้านเราเป็นภาษาเมื่อก่อนอาจจะเป็นเขมรนะครับมาอยู่เขาจะเรียกละรูหรือละรุแปลว่าแผ่นดินทะลุนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ตัวนี้เกิดจากการยุบตัวและเกิดจากการพังทลายของดิน
อืม
ถ้านักวิชาการที่อยากมาสำรวจก็เกิดบอกว่าเกิดจากการย่อยสลายของตะกอนดินนะครับ
อืม
ค่ะ
นะครับ
น้องนิวได้ฟังแค่นี้เราอยากจะไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วค่ะอืม
แต่ก่อนอื่น เราจะไปกันยังไงนี่เลย
นี่คะนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่ครับเรียกเขาเรียกว่าอะไรฮะตัวเนี้ยฮะ
ค่ะ เอาตัวนี้เป็นรถอีแต๊กนำเที่ยวคือมันเป็นโครงการของชุมชนเรานะครับที่จัดตั้ง
อืม
อ๋อ
ขึ้นมาให้ชุมชนได้มีรายได้ส่วนหนึ่งนะครับคือเป็นของ
อ๋อ
อืม
ชาวบ้านเราวิ่งกันเอง
รถอีแท็กนะคะคุณผู้ชมรถอีแท็ก
รถอีแต๊กนะ
เอายังไง
คือเข้าไปถ้าจะไปละลุเนี่ย รถของคุณเนี่ยเข้าไม่ได้แน่นอน
ใช่ต้องเป็นรถพื้นที่อย่างนี้ล้อใหญ่ๆอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม่เพราะว่าพื้นที่ที่ที่ไปเนี่ยค่อนข้างที่จะ
เราไปอีแต๊กเท่านั้น ใช
ลำบากนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดมีรถตัวนี้เนี่ยสามารถไปได้เอาละค่ะคุณผู้ชมคะพร้อมแล้วก็เดินทางมาเลยค่ะ
ใช่ยังไงแล้ว อืม ไป
โอ้โหคุณผู้ชมคะนั่งรถผ่านมาเนี่ยสวยงามมากเลยค่ะแกรนด์แคนยอนยังไงอย่างนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม
น้องนิวแต่พี่อะแกนแคนยอกเลยเนี่ยโหแบบ
อ๋อแกนแคนยอกนะคะนั่งมาแตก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 
อืมแต่แต่ ที่เนี่ยเขาเรียกรถอีแต๊ก
ค่ะ ค่ะ
บ้านพี่เรียกรถอีแตน
อ
อืม
ืมมันเหมือนกันไหมคะพี่อาคม
คือลักษณะรถเนี่ยไม่เหมือนกันครับรถ
อืม
อืม
รถอีแตนจะมีพวงมาลัยนะตัวนี้คือมีหางออกมายาวๆเป็นที่
อ๋อ
อ๋อ
ขับเนาะ
ค่ะ
ฮะ
เขาเรียกอีแท็กน้องอีแตนอีกทีนึง
อีแต๊ก
อ๋อเป็น
อ๋อ
จะเรียกให้ดีคือคุณแท็กกันแหละ
น้องอีแตน อ๋อ
คุณแต๊กนี่จริงๆช่างภาพเราก็มีนะ
ค่ะ
อีแต๋วที่บ้านใช่ไหม อ้าวไม่ใช่
ค่ะพี่อาคมคะคือสิ่งที่หนูอยากจะถามอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าจากจุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะจนมาถึงตรงเนี้ยมันใช้ระยะทางไกลมากไหมอะคะ
ก็จากตรงที่เราจอดรถที่ศูนย์นะครับศูนย์บริการท่องเที่ยวนะจากตรงนู้นมาถึงที่นี่ก็ใช้เวลาเดินทางเก้าถึงสิบนาทีนะ
ค่ะ อืม
อืม
เก้าถึงสิบนาทีถ้าคนมีอายุหน่อยก็อาจจะช้ากว่านั้นนิดหนึ่ง
อืม
อ่าประมาณสิบเอ็ดสิบสองนาทีเนาะ
อืม เราก็ต้องดูด้วยว่าผู้โดยสารของเราเนี่ยเป็นยังไง
อ่าอ่าแข็งแรง
ใช่
อืมใช่อย่างที่พี่บอกว่า
ไหม อ่าเราต้องดูให้เราต้องอ่าต้องดูให้แบบได้มีความปลอดภัยและมีความสุขไง
ยอก
โอ
อ่าเรา
้ตรงนี้นี่เอง
อ๋อ
จะให้คุณ
นี่แหละ
แล้วก็บางคนเขาสงสัยว่าทำไมถึงไม่สามารถที่จะเอารถส่วนตัวเข้ามาได้ทำไมต้องเป็นรถอีแต๊กอย่างเดียว
โอ้เมื่อก่อนนะมันอาจจะอันตรายนะรถวิ่งเข้ามาคำว่าละรู้นี่เกิดจากการยุบตัวใช่ไหมครับรถวิ่ง
อืม
อืม
เข้ามามันจะยุบไปทั้งคันเลย
อืม อ
มันจะไม่ปลอืดภัยกับรถของเราทรัพย์สินของเราเลยทำเป็นโครงการรถอีแต๊กนำเที่ยวเข้ามาขึ้นมาแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ชุมชนเขามีรายได้
ม อ๋อ
อ๋อ
เห็นไหม
อืม
โอ้โหคุณผู้ชมคะสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่นะคะไม่ได้แค่ว่าสวยงามอย่างเดียวยังมีการนำเกี่ยวกับว่าเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนแห่งนี้ก็คือการเอารถอีแต๊กเนี่ยมาบริการนักท่องเที่ยว
ใช่ครับผม
ถูกต้องครับ
โอ้โหสุดยอดเลยคุณผู้ชมคะ
นอกจากที่จะ
อืม
เอ่อเรื่องท่องเที่ยวแล้วความปลอดภัยของที่นี่ก็ยังมาที่หนึ่งด้วย
อืมใช่
ยังห่วงเอ่อห่วงใยกับสวัสดิภาพ
เราจะเน้นเลยเน้นความปลอดภัยและให้เขามีความรู้และมีความสุขกลับบ้านด้วยตัวนี้
อืม
อืม
คือหลักการของเราเลย
โอ้ก็อย่างที่พี่อาคมพูดเลยนะคะว่าเน้นการปลอดภัยนะคะมีให้นักท่องเที่ยวมีความสุขพร้อมความสวยงามของแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย
อ่า ใช่
ใช่
และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าหลังจากที่นิวกับพี่นนท์ได้มาดูเนี่ยมันสวยงามจริงๆคุณผู้ชมมองไปด้านหลัง
อืมสังเกตได้เลยข้างหลังดูโหเฮฮากันใหญ่
อืม
นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็มีสถานที่ที่มันเป็นลักษณะเนี้ยเยอะแยะเลยค่ะคุณผู้ชมยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองไปตามคุณพี่อาคมไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
อืม ใช่
นะคะพี่อาคมคะก็คืออยากจะสอบถามสักนิดนึงเป็นการให้ความรู้กับคนทางบ้านนะคะว่าที่มันเกิดละลุขึ้นแบบนี้มันเกิดจากอะไรเป็นความรู้คร่าวๆให้กับทางบ้านนะคะ
ใช่ใช่ อ๋อ ละลุ
ใช่ค่ะ
ละลุนี่เกิดจากการยุบตัวของดินนะครับหรือเกิดจากการพังทลายของดิน
อืม อืม
อืม
อ่าหรือเกิดจากการย่อยสลายของตะกอนดินนะครับตัวนี้คือส่วนที่มันไหลลงมาคือตัวนี้เกิดจากการชะล้างของน้ำฝนนะครับที่เป็นร่องเป็นรอยอยู่นี้คือกลุ่มกลุ่ม
ค่ะ อ๋อ
อืม
หินทรายมันจะไหลลงมาข้างล่างนะครับกลุ่มดินเหนียวก็
ค่ะ
อ๋อ
จะเกาะกลุ่มกันอยู่นะครับ
อืมคือจริงๆแล้วพื้นที่มีอยู่ข้างบนแล้วก็มันก็ทรุดตัวลง
อ๋อค่ะ
ใช่
สุดตัว
มา
ค่ะ
ลงมา
ลักษณะดินดานและดินดอนครับ
อ๋อ
ค่ะ
อืมเมื่อกี้มีเสียงกระซิบถามนิดนึงไอ้ตรงที่เรายืนเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีเราทรุดลงไปอย่างนี้ไม่มีใช่ไหมฮะ
โอเคค่ะ
ไม่มีครับผมไม่มี
อืมความปลอดภัยที่นี่เขาเป็นที่หนึ่งค่ะพี่นนท์
อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อ
อืม
ตรงไหนที่อันตรายที่เราไม่ให้แขกของเราเข้าไปเนาะคือเรา
อ่าค่ะ
อืม
จะป้องกันไว้ก่อนคือแนะนำก่อนหรือตักเตือนก่อนหรืออะไรล่ะคือเขาบอกว่า อ่าคือเขามาถึงปุ๊บเนี่ยเราจะแนะนำส่วนต่างๆนะตรงไหนปลอดภัยตรงไหนมีความสุขตรงไหนถ่ายรูปออกมาสวยไฮไลท์ยังไงเ
อืม
อืม
รามีข้อมูลนะให้ท่านอ่ะได้มีความสุข
ค่ะ อืมค่ะ
นะก็ปลอดภัยกลับบ้านนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วเมื่อกี้เห็นพี่นนท์บอกว่าอยากทราบจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาอืม
ใช่ว่า อุ๊ยแต่ละวันหรือว่าแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนเนี่ยนักท่องเที่ยวมามากน้อยขนาดไหน
โอ้โหเยอะนะตอนนี้เยอะนะคนต่างชาติอะตอนนี้นะคือเยอะจริงๆวันนี้ก็เจ็ดแปดเที่ยวแล้วเป็น
ค่ะ
อืม
ฝรั่งนะเมื่อวานในเกาหลีพูดพูดพูดไม่ได้เลยคือเขาเข้ามายังไงไม่รู้ไม่มีล่ามไม่มีอะไร
โอ้คุณ ค่ะ
อืม
ผมก็ไม่ได้อะไรเลยนะ
อืม
พูดตามตรงแล้วคือไม่เก่งอ่ะ
อืม
ค่ะ
นะเขาก็อาจจะฟังผมรู้เรื่องแต่
ค่ะ
อืม
ผมฟังเขาไม่รู้เรื่องไง
<laughs>
<laughs> เขาเข้ามากันหลายเที่ยวเนาะเป็นเกาหลี
อื
อืม
เป็นเกาหลีเป็นฝรั่งมาจากชลบุรีเยอะ
มค่ะ
แต่ไม่ต้องห่วงพี่ถึงเราจะพูดกันไม่รู้เรื่องแต่ภาษาแบบทางกายอะไรเงี้ยเรายังสื่อสารกันได้ถูก
ค่ะ
ใช่ใช่
อ่าใช่
ต้องอืม
ใช่ใช่ใช่
ค่ะก็อย่างที่พี่อาคมพูดไว้นะคะว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าลาลุเนี่ยสามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี
ใช่
ใช่
ไม่ต้องว่าเออหน้าหนาวค่อยมาเที่ยวหรืออะไรยังไง
ใช่
มาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลย
ทีนี้มีตรงนี้นิดนึง
ค่ะ
พี่มีความรู้อย่างนี้ว่าแต่ละปีเนี่ยน้ำฝนมันจะกัดเซาะถูกป่ะรูปร่างมันก็จะไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วล่ะ
อืม
เออตัวนี้
อืม
อ่า
คือเราจะเรียนรู้จากจากดินแต่ละปีนะจากแต่ละหลุมนะคือจะเอาตลับเมตรมาวัดแต่ละปีคือปีหนึ่งเกิดยังไงหรือเปลี่ยนแปลงยังไงของดินนะคือเราจะสำรวจอย่างหลุมในคนไม่ค่อยไปถึงนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ให้มันธรรมชาติของมันเลยคือจะเอาตลับเมตรมาวัดอย่างปีนี้สองเมตรห้าสิบ
ฮะ
พอเลยหน้าฝนไปปุ๊บผมจะวัดอีกทีหนึ่งมันจะเลยสองเมตรห้าสิบไปกี่เซนกี่เมตรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คือปีหนึ่งไม่เกินสิบถึงสิบห้าเซนแต่ละปีนะ
อ๋อมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
อ่านิดหน่อยนิดหน่อย
เกิดขึ้น
ขึ้น
เกิดจากการเกิดการเกิดจากการชะล้างน้ำฝนนั่นแหละ
โอ้
โอ้
นั่นแหละนั่นแหละ
ค่ะ ก็ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยว unseen อีกที่หนึ่งนะคะที่ทุกคนเนี่ยสามารถมาเที่ยวได้พร้อมทั้งมีความปลอดภัยความสวยงามสามารถบันทึกภาพเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกได้
ใช่
จ้า
อีกด้วยอืมพี่อาคมคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะคือว่าถ้าเกิดนิวกับพี่นนท์เนี่ยอยากที่จะจัดทริปเล็กๆมาเที่ยวเนี่ยคือทางพี่นนท์หรือว่าทางหมู่บ้านเนี่ยคิดยังไงอะคะ
ใช่
คือเราเนี่ยนะครับถ้ามาเที่ยวตรงนี้ปุ๊บอาจจะมีข้อมูลนิดหนึ่งเพราะว่าบางทีก็เอาเบอร์นะครับเบอร์ของเราเนี่ยติดต่อมาจองรถได้ก่อนหรือเป็นพวกอาหารนะครับเครื่องดื่มอะไรต่างๆเผื่อเราจะมาเที่ยวเรารู้เนี่ยบางทีจะอยู่นานๆคือต้องมีเบอร์ติดต่อนะครับคืออย่างเบอร์ติดต่อเนี่ยคือมาถึงศูนย์ปุ๊บข้อมูลต่างๆก็มานั่งรถอีแต๊กท่องเที่ยวอย่างนี้คือเบอร์ของเราเนี่ยติดต่อได้ที่ ศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดหก สามศูนย์หกสี่ครับ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อื
อืมโอ้โหพี่
มอืม
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยว่ากันเถอะโอ้โห
อืม
อืม
บริการ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เต็มที่
all day all night
<laughs>
น้องนิวแต่ที่น้องนิวบอกว่าจัดทริปเล็กๆเล็กๆก็พี่ไม่แต่ใหญ่พี่จะเอา
โอ้โอเคได้ค่ะก็เป็นว่าที่นี่สามารถรองรับได้ละกันนะ
อืม
ได้
ไม่ว่า
ใช่
เลยได้เลย
จะเป็นเล็กเป็นใหญ่นะคะ
ใช่ใช่
ถูก
อืม
อืม
ค่ะยังไงก็ค่ะ
เจ็ดร้อยแปดร้อยคนมาเคยมาแล้ว เรา
อืม
โอ้
รับได้นะ
คุณผู้ชมมากันเถอะที่นี่เขารับได้เสมอ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
จากนี้ไปกรุงเทพก็แค่สามร้อยโลเอง
ใช่
ค่ะ
เนาะ
อืม
ไม่ไกลสามารถมาถึงได้เลย
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล จากนี้ไปสามร้อยโลเองกรุงเทพ
ใช่
ค่ะ
บ้านเราเอง
อืม
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะนิวกับพี่นนท์ก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรับประทานอาหารอร่อยๆที่ร้านร้านหนึ่งที่ว่าเป็นร้านที่ขึ้นชื่อในจังหวัดสระแก้วร้านอะไรติดตามชมได้ในสยามฟรีสไตล์ช่วงหน้าค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่สองของรายการสยามฟรีสไตล์นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารใหญ่ตามนะครับเป็นร้านใหญ่ตามอาหารเวียดนามน้องนิวรู้หรือเปล่าว่าร้านใหญ่ตามเนี่ยมีดียังไง
โอ้พี่นนท์คะก็ร้านยายตามเนี่ยนะคะเขาถือว่าเป็นร้านอาหารเวียดนามเจ้าแรกในอำเภออรัญญประเทศแล้วก็เป็นเจ้าเดียวนะคะแถมยังเป็นอาหารที่มีความอร่อยด้วยนะคะ
แหมน้องนิวทำกันได้ไม่ดีนะเนี่ยเอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าของร้านอาหารร้านใหญ่ตามอาหารเวียดนามนะครับคุณพี่ซินสินพินโยหรือเจวันเราเองเจวันสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าละค่ะคุณผู้ชมคะนี่นะคะเจ้าของร้านตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะของยาย่ตามอาหารเวียดนามนะคะอ้าวอย่าพูดพร่ำทำเพลงค่ะมาให้เจ๊วันเนี่ยแนะนำอาหารเมนูที่น่ารับประทานของร้านยายตามกันเลยค่ะเริ่มที่ใกล้ๆหนูก่อนแล้วกันนะคะเป็นจานนี้ค่ะ
ใช
ค่ะ
พี่
อันนี้ มันหอยนะคะหรือเส้นหมี่หน้าหมูนะคะ
บ้านหอยนะคะอ่าต่อเลยค่ะ
ค่ะอันนี้ทอดมันเวียดนาม
ถ้าเป็น
ค่ะ
ค่ะ
เวียดนามนะฮะ
ค่ะจะเป็นปลากายนะคะหมูบด
อืม
อืม
แล้วก็วุ้นเส้นพริกไทยดำ
ค่ะ
อืม
นะคะและจิ้มกับน้ำจิ้มค่ะ
โอ้น่ารับประทานมากเลยค่ะ
น้ำลายไหลแล้วตอนเนี้ยแหม
อ่า
<laughs> อ่าเหลืองๆ
อ่า
อันนี้ขนมเบื้องค่ะหรือบันแฉว
นี่อะไรเอ่ยคะ ขนม เบื้อนอะไรนะคะ
ขนมเบื้องหรือบันแสว
บันแซวอ๋อ
ค่ะขนมเบื้อง
แซว
บันแซว
ยวน
เรื่องยวนอ๋อ
ค่ะ
และนี่ก็ปอเปี๊ยะทอดเลยค่ะ
แต่ เวียทอด
อืมน่ารับประทานมาก
ค่ะ
อืม
แล้วก็อัน
เลย
ใช่
นี้ปอเปี๊ยะสดนะคะ
ค่ะด้านหน้านี่นะ
อืม
ค่ะปอ
คะปอเปี๊ยะ
ใช่
เปี๊ยะสดคือ
สดอืม
ข้างในนี่สุก
ข้างในสุก
มีผัก
ฮะ
โอ
สด
อ๋
้ค่ะน่า
ค่ะ
อ
แล้ว
รับประทาน
อืม
ก็อันนี้แหนมเนือง
อ่าแหนม
อ๋อนี่เรา
อันนี้แป้ง
เนือง
คุ้นเคยดี
แผ่นแป้ง
ใช
คุ้นเคยดีเล่ยนะคะอาหารเวียดนาม
ค่ะและนี่ก็ ขนมปักหม้อเวียดนามหรือบันกวน
บันกวน
มันกวนแบบว่ายวนนั่นเองพูดง่ายๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปักหม้อยวน
ค่ะ ปักหม้อ
อืม
อ๋อ
ยวนและอันนี้ขนมจีนหมูผัดจะมีตะไคร้ผงกะหรี่นะคะ
เออ อันนี้พี่เพิ่งเคยรู้เพิ่งเคย
อ๋ออันนี้แปลกใช่
ค่ะ
เห็นนะ
ใช่ใช่
แล้วก็มีน้ำจิ้มราด
เนี่ย อื
เนี่ย
อืม
ม
ค่ะแล้วก็ราดขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ทานใส่พริกแล้วทานไป
อืม
ค่ะ
คุณผู้ชมจะบอกนิดนึงว่าสังเกตบนโต๊ะนะผักนี่เต็มเลยอาหารเวียดนามนี่ขึ้นชื่อเรื่องเหมือนกับว่าอาหารเพื่อสุขภาพอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะแล้วที่ร้านยายตามเองนะคะก็ขึ้นชื่อในเรื่องของ
อืม
Clean Food Good Taste นะคะก็คือว่าเป็นอาหารอ่ารสชาติอร่อยแม่รวมอยู่ที่ร้านยายตามด้วยค่ะอะไรค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะเจวันเนี่ยได้พูดถึงเรื่องน้ำจิ้มสังเกตว่าอาหารเวียดนามเองเนี่ยน้ำจิ้มเขาจะมีหลายอย่างเลย
ใช่ สะอาดรสชาติอร่อย ใช่
<laughs> นิวอยากทราบเป็นความรู้เสริมนะคะว่าน้ำจิ้มแต่ละชนิดเนี่ยเขารับประทานกับอาหารประเภทไหนบ้างนะคะ
น้ำจิ้มข้นนี่นะคะทานเอ่อปอเปี๊ยะสดกับแหนมเนืองค่ะ
อืมน้ำจิ้ม
และจิ้ม
ส่วนนี้น้ำ
ข้น
ข้น
จิ้มใสนี่นะคะ
ค่ะ
ทานกับเส้นหมี่หน้าหมูหรือบันหอยแล้วก็ขนมเบื้องแล้วก็
อืม
อืม
ปอเปี๊ยะทอดแล้วก็ขนมจีนและบันกวนค่ะ
อ๋อจะไม่ง่ายคือว่าน้ำจิ้มใส
ค่ะ ค่ะ
ข้นข้น
เอาน้ำจิ้มข้นรับประทานกับปอเปี๊ยะ
สด
สดกับแหนมเนืองส่วนน้ำ
ค่ะ
อืม
จิ้มที่เป็นใสๆเนี่ยรับประทานได้กับทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะนี้
ค่ะ
อืม
นอกจากสองอย่างนี้
แล้วก็คนจะชอบด้วย
อืม
โอ
อืม
แล้วแต่คน
อุ้ยน้องนิ
้
ชอบ
วแต่พี่บอกว่าวันนี้พี่หน้ามืดตามัวพี่แยกไม่ออกอันไหนเป็นอะไรแล้วพี่กินทั้งยังก็ได้ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ได้เลยค่ะพี่นนท์นั่นแหละค่ะก็ถึงช่วงของเราแล้วนะคะที่ว่าเราจะมาทดสอบว่าร้านเยตามอาหารเวียดนามเนี่ยขึ้นชื่อจริงๆหรือเปล่าอ่าเริ่มที่
อืม ใช่ ใช่ น้องนิวเลยอ่ะ
โอเคค่ะ
พี่ให้เกียรติน้องก่อน
มาเริ่มกันที่อันนี้เป็นทอดมันเวียดนามใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ใช่
คุณผู้ชมคะน่ารับประทานมากพี่เจวันบอกว่าเป็นปลากรายแล้วก็
ค่ะ
อืม
หมูนะคะเดี๋ยวนิวจะลองชิมอันนี้จิ้มกับ
มีเส้นอันนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้นะคะเป็นจิ้มเป็นน้ำจิ้มส่วนตัวโอเค
เห็นป่ะ
อืม
ถ้าทานห่อผักเนี่ยจะอร่อย
ว่าแล้วนะคะ ตามที่เจ๊วันบอกนิวก็แอบรับประทานผักไปนิดนึง อร่อยมากเลยค่ะ เนื้อทอดมันเนี่ยจะ ค่อนข้างเหนียวนะคะ แล้วรับประทานกับผักเนี่ยเข้ากันดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม
เอาละครับผมหลังจากที่น้องนิวชิมทอดมันไปเรียบร้อยแล้วนะถึงคราวพี่มั้งแหละ
อืม ได้เลยค่ะ
พี่จะชิมนี่เลย
อืม
อันนี้คือปอเปี๊ยะทอดนะฮะ
ค่ะ
น่ากินมากทีเดียวพี่เป็นคนที่ปากค่อนข้างเล็กไงคำเดียวหมด
อืม โอเคใส่ผักเข้าไปเลยนะคะ
อืม อันนี้กับกินกับอันไหนนะฮะน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มใส่ค่ะ
ใสนะครับผมนี่คือน้ำจิ้มใสนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
โอ้โห ฟังเสียงกรอบมากเลยนะ <laughs> ฟังเสียงกรอบมากเลยนะคะคุณผู้ชม
พูด พูดจากพี่ก่อนนะ จะบอกว่า อร่อยมากครับกรอบนอกนุ่มในกินกับผักแล้วเพิ่มรสชาติ
อืม อืม
ได้ดียิ่งขึ้น
สุดยอดเลยค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะเจ๊วันคะอาหารอร่อยๆแบบนี้เนี่ยนิวอยากรู้ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยต้องการที่จะมารับประทานเนี่ยสามารถที่จะโทรมาสำรองที่นั่งได้ที่เบอร์อะไรอะคะ
อ๋อเบอร์บ้านนะคะ
ค่ะ
ศูนย์สามเจ็ดค่ะสองสามหนึ่งเจ็ดเก้าสี่นะคะแล้วก็เบอร์มือถือนะ ศูนย์แปดหนึ่งห้าห้าเก้าแปดหกหกสี่ค่ะ
อืมค่ะ
อืมครับเจ๊วันครับผมถ้าหากว่าคนดูทางบ้านเขาต้องการจะมาจริงๆเนี่ยเขามาไม่ถูกเนี่ย เราจะบอกทางเขายังไงดีหรือให้เขาโทรมาสอบถามได้หรือยังไงฮะ
ได้ค่ะโทรสอบถามแล้วไปคือจอดตรงหาจุดจอดตรงไหนแล้วมีเด็กไปรับค่ะ
โอ
โอ้โหบ้ริการดีเลิศประเสริฐเยี่ยมเลยหนู
ค่ะใช่ค่ะ เราไม่ใช่แค่ว่าจะมารับประทานที่ร้านอย่างเดียวนะคะในเขตอำเภออรัญญประเทศนี่ก็สามารถที่จะไปส่งตามบ้านได้หรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยต้องการที่จะแพ็คกลับไปรับประทานที่บ้านเนี่ยก็มีบริการใช่ไหม
อืม อืม
มีค่ะ
มี
คะโอ้โห
แล้วก็จัดทัวร์
อืม
สุดยอด
ด้วยค่ะ
นั่นนะ
จะทัวร์ด้วยนะคะคุณผู้ชมครบวงจร
รับทัวร์ด้วยนะคะ
อืม
ทัวร์สนุกอาหารอร่อยต้องมาที่นี่ค่ะร้านเยตามอาหารเวียดนามค่ะคุณผู้ชมคะยังไงวันนี้
ใช่
รับทัวร์รับทัวร์ได้ประมาณสองร้อยกว่าคนค่ะ
ต้อง ค่ะ รองรับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ
อืม เยอะ
ค่ะ
คะ
ถ้าหากว่ามาเกินสองร้อยคนคุณเจ๊วันบอกว่าไม่เป็นอะไรมีเสือรออยู่ข้างหน้า
อ๋อค่ะ
อืม
ค่ะยังไงก็วันนี้ต้อง
ต้องโทรมาจองก่อนนะคะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะเจวันมากเลยค่ะที่วันนี้นะคะมาให้พวกเราได้รับประทานอาหารอร่อยๆที่ร้านใหญ่ตามอาหารเวียดนามค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับผม
ค่ะ
ค่ะแล้วยังไงวันนี้นะคะรายการสยามฟรีสไตล์หมดเวลาลงแล้วค่ะซึ่งรายการสยามฟรีสไตล์นะคะจะออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ